สวัสดีครับทุกท่านนะครับผมหนุ่มโคราชมาพบกันอีกเช่นเคย เอ่อผมพูดไปแล้วนะครับเกี่ยวกับกรณีที่มีกลุ่มสันติอโศก ที่อ้างว่าเป็นครู นะครับแล้วก็เที่ยวมาบอกว่า เอ่อต้องเลือกภูมิใจไทยเพราะภูมิใจไทยปกป้องสถาบันเพราะภูมิใจไทยปกป้องชาติปกป้องทหารว่างั้นเถอะ มันก็เป็นเรื่องที่แบบ ผมเองผมก็ไม่เข้าใจว่า ทำไมปล่อยให้เรื่องนี้เกิดขึ้น โดยเฉพาะเรื่องของการแอบอ้างสถาบัน บอกว่าถ้าจะปกป้องสถาบันจะต้อง ยังไงครับจะต้องเลือกพรรคที่ปกป้องสถาบันอย่างภูมิใจไทย นายพิพัฒน์ อีกคนนึงนะอันนี้หนักกว่าเดิมอีก บอกว่าไม่ต้องไปสนใจนโยบายไม่ต้องไปสนใจหาอะไรละ สนใจอยู่อย่างเดียวคือ ต้องให้ ต้องให้พรรคภูมิใจไทยขึ้นมาไม่ต้องไปสนใจนักการเมืองว่าเป็นแบบไหน เพราะว่าพรรคภูมิใจไทยรักชาติ รักสถาบัน ปกป้องทหาร สโลแกนแม่งก็มีอยู่แค่นี้ สาเหตุที่คนพวกนี้ ทำแบบนี้เพราะอะไร ก็เพราะไม่มีทางสู้ครับ คือสู้เขาไม่ได้กูไม่รู้จะทำยังไงละ นโยบายก็สู้ไม่ได้อะไรก็สู้ไม่ได้ งั้นกูเอาปกป้องชาติไว้ก่อนเลย กูเอาตะเข็บนี้มาเล่นเลย แล้วก็ต้องปกป้องสถาบันปกป้องทหาร นี่ไงครับหวังเพียงอย่างเดียวครับหวังแค่โจมตีเพื่อไทยเพราะกล่าวหาว่าเพื่อไทยขายชาติ เรื่องคลิปอังเคิลไว้งั้น แต่เวลาไอ้ตู่เนี่ยยกแผ่นดินให้กับกัมพูชาสร้างคาสิโนแม่งไม่พูดแม้แต่คำเดียว ถ้าเส้น ธมอดาสร้างล้ำเข้ามาในเขตแดนของไทยทำถนนเข้าไปบริการอย่างเต็มที่เพื่อเอื้ออำนวยความสะดวกให้ผลประโยชน์ร่วมกันระหว่างกัมพูชากับทหารที่ทำการรัฐประหารแม่งไม่พูดว่าเป็นการขายชาติ บ่อนสายตะกูตั้งติดเขตชายแดนไทยเลยครับ และเป็นพื้นที่ทับซ้อน แต่ยกให้เขา สร้างให้เขาสร้างคาสิโนบ่อนสายตะกูได้แบบหน้าตาเฉย ไม่พูดว่านั่นคือการขายชาตินี่ความดอกทองของสลิ่ม มันต้องใช้คำนี้จริงๆนะมันอาจจะเป็นคำที่ดูแบบ สำหรับผมมันเป็นคำเหยียดนะมันเป็นคำเหยียดอะ คือคือมันหมดปัญญาแล้วไง คนของตัวเองขายชาติมองไม่เห็นไอ้ตู่เต็มเต็มเลย ไอ้อนุทินเต็มเต็มเลยตอนนั้นร่วมรัฐบาลกันรวมทั้งไอ้โอด้วย ทั้งนั้นเลยครับคนพวกนี้แอบอ้างว่าตัวเองรักชาติแต่โกงชาติเฉย คนพวกนี้บอกว่าเฮ้ยฉันไม่ได้ขายชาติแต่แม่งขายชาติหน้าตาเฉยแต่สลิ่มมันควายไง สลิ่มแม่งไม่รู้เฉยอ่ะสลิ่มแม่งแบบเฮ้ยฉันไม่รู้นะเว้ยฉันไม่รู้ว่าประยุทธ์จันทร์โอชาเคยยกเอ่อเคยมีนโยบาย ให้กับทางชายแดนทั้งหลายเนี่ยตั้งบ่อนคาสิโนได้และไม่ประท้วงด้วยสร้างมาลุกล้ำ อธิปไตยของไทยก็ได้ไม่มีปัญหาสลิ่มพร้อมที่จะเชื่อสลิ่มพร้อมที่จะควาย มองไม่เห็นนะณขณะนั้นนะตอนนั้นเนี่ย แต่พอมานี่ไม่ได้เลยครับเปิดช่องนิดเดียวกูซัดแม่งเลยขายชาติประมาณนั้นน่ะ คนที่ขายชาติจริงๆคือทหาร คนที่ทำให้ประเทศชาติเกิดปัญหามากที่สุดตามชายแดนไม่ว่าปัญหายาเสพติด ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความมั่นคงทางชายแดนใครอะ ไอ้ที่ผ่านมาผมถามจริงๆยาเสพติดมันเข้ามาประเทศไทยได้ไงอะ ถ้าดูแลกันอย่างดีรักชาติกันอย่างดีเนี่ยมันจะไม่มีทางเข้ามาได้ไอ้ของเถื่อนของหนีภาษีของผิดกฎหมายรถที่ถูกขโมยข้ามไปข้ามมาต่างๆเนี่ยตามแนวชายแดนเนี่ยใครล่ะเป็นคนดูแลชายแดน ทหารใช่ไหม เพราะฉะนั้นอย่ามาบอกครับและไอ้ที่เราพูดกันเนี่ยไม่ใช่ทหารชั้นผู้น้อยมันเป็นทหารระดับนายพลระดับผู้บัญชาการทั้งหลาย ที่แดกหากัน แล้วเอาทหารชั้นผู้น้อยมาเป็นเครื่องมือ มึงอย่ามากระแดะมึงอย่ามาดัดจริตมาบอกว่าโอ้พวกนั้นรักชาติเหลือเกิน และไอ้ที่แดกหากันนะ อ่ะถามจริงๆนี่ผมต้องเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งเรื่องเรือดำน้ำเนี่ยมูลค่าเกือบ สามหมื่น ล้านเนี่ย อธิบายมาสิ ความจงรักภักดีต่อสถาบันของพวกมึงที่พวกมึงบอกสถาว่าจงรักภักดีต่อสถาบัน มึงลองคิดดูรัชกาลที่เก้าพระองค์ทรง ไม่อยากให้ซื้อเรือดำน้ำเพราะว่ามันวิ่งในเอ่อมันเอามาดำน้ำในอ่าวไทยไม่ได้เพราะมันตื้นไม่มีประโยชน์ แต่พวกมึงก็ยังดื้อดึงกัน แล้วพวกมึงก็ออกมาปกป้อง ปกป้องในสิ่งที่อะไรครับ ย้อนแย้งไงมึงบอกว่ารักสถาบันแทนที่มึงจะเชื่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้ามึงเชื่อไหมไม่เชื่อ แต่มึงกลับไปเชื่อทหาร นี่ไงคือการแอบอ้างไงอย่างชัดเจนถ้าพวกมึงรักสถาบันจริงนะ มึงจะต้องออกมาด่าไอ้ตู่ละมาด่าไอ้อนุพงษ์มาด่าไอ้ประวิตรแล้วว่าไอ้จันไรทั้งหลายเนี่ยขนาดพระองค์ ทรงห้ามแล้วทรงทัดทานแล้วพวกมึงก็ยังที่จะเอาผลประโยชน์ของมึงให้ได้ เอาขนาดนั้นน่ะอันนี้คือมองแบบเป็นเหตุเป็นผลแบบชัดเจนนะ มึงโง่ไหมสลิ่มมึงมึงระยำไหมพวกมึงระยำไหมปากก็บอกว่ารักสถาบัน แต่มึงไปเข้าข้างไอ้คนโกงชาติไอ้พวกโกงชาติทั้งหลายไอ้พวกทหารโกงชาติทั้งหลายเนี่ย มึงเห็นไหมระดับนายพลแม่งรวยกันเป็นพันล้านหมื่นล้านอ่ะแล้วทหารชั้นผู้น้อยมีเงินไหม มีปัจจัยอะไรไหมครับชีวิตก็เสี่ยงอะไรก็เสี่ยงทุกอย่าง มึงเห็นหรือยังอะ นั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้นจริงและแม่งเป็นธรรมชาติของมันว่ามันเป็นแบบนั้นไง ทหารชั้นผู้น้อยก็เป็นเหยื่อ เป็นนักรบ เสียชีวิตไปทุกพลภาพ เมื่อทุกพลภาพเกิดอะไรขึ้น บรรดาผู้บัญชาการช่วยไหมไม่ได้ช่วยหาอะไรเลยครับ มึงไปดูสิ โรงพยาบาลทหารผ่านศึกและทหารผ่านศึกทั้งหลายที่ขาขาดเอ่ยพิกงพิการเอ่ยอะไรกันต่างๆเอ่ยเนี่ย ได้รับการดูแลมีชีวิตที่ดีขึ้นไหม ไม่มีครับบางคนไปขอทานบางคนไปขายลอตเตอรี่ด้วยซ้ำไปนั่นคือผู้กล้าทั้งหลายที่เสียสละที่พวกมึงร้องห่มร้องไห้จะเป็นจะตายกันโอ้เสียสละชีวิตเพื่อประเทศชาติแล้วสุดท้ายครอบครัวเขาเป็นยังไง ครอบครัวเขาเป็นยังไง ครอบครัวเขา ไม่มีที่เรียนเงินไม่มีอะไรไม่มีใครช่วยได้ไหมที่พวกมึงบอกว่าสงสารผู้เสียสละของประเทศชาติเนี่ยทหารทั้งหลายเนี่ยที่เสียชีวิตไปเนี่ย พวกมึงทำอะไร ไม่สนกูสนใครกูสนลุงตู่ลุงตู่แม่งสบายชิบหายเลยลุงตู่แม่งเอาหลานมาประมูลงานเอาหลานมาโกงกินในกองทั้งกองทัพทั้งในรัฐบาล จนศึกต่อสตงถล่มแดกกันจนแบบงบประมาณไม่เหลือ แดกจนทำของชุ่ยๆมาทำให้ประเทศเกิดความเสียหายเนี่ย แล้วมันคืออะไรล่ะล่าสุดเป็นยังไงอ่ะเคนหล่นทับรถไฟที่ปากช่อง เป็นยังไงอ่ะสะใจไหมอ่ะ นั่นผลงานไอ้ตู่ล้วนๆเลยแดกหากันล้วนๆเลยทหารล้วนๆเลยทหารระดับนายพลทั้งนั้นเลย เห็นไหมล่ะซื้ออาวุธ อย่างที่บอกไปไงเรือดำน้ำไงไม้แหย่แย้ไง เรือเหาะไงเป็นยังไงอ่ะนั่นคือผลงานชิ้นโบแดงที่พวกมึงสนับสนุนทั้งนั้นเลยนะ มึงกล้าพูดกันไหมแต่นิดเดียวไหมล่ะ มึงกล้าพูดออกมาไหมว่านั่นคือไม่ใช่ผลงานของประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่ใช่ผลงานของคณะรัฐประหาร แดกหากันจนกระจาย ตรวจสอบไม่ได้พอจะตรวจสอบกูนิรโทษกรรมตัวเองห้ามมาตรวจสอบกูกูเป็นคนดี ก็มันมีสันดานชั้นต่ำจันทานอย่างพวกมึงนี่ไง เอาชาติมาอ้างเอาสถาบันมาอ้างเอาใครมาอ้าง เอาทหารมาอ้างว่าทหารเป็นคนดีเพราะมึงชอบไง จริงๆมึงไม่ได้ชอบหรอกเพราะว่าอะไรทหารรัฐประหารไง รัฐประหารใครทักษิณชินวัตรเพราะอะไรเพราะกูเกลียดทักษิณไง เพราะฉะนั้นทหารต้องเป็นคนดีพวกมึงต้องเป็นคนชั่วไง นี่ไงสันดานมึงสลิ่มมึงรู้ไหมว่าสันดานมึงอ่ะมึงแม่งไม่เคยสามารถที่จะ หลุดออกมาจากกะลาได้เลย สุดท้ายก็หาเหตุผลอ้างอ่ะอย่างกรณีภูมิใจไทย ทั้งเขากระโดง ทั้งหัวสวทั้งโมโตจีพีทั้งอาคารรัฐสภาทั้งมีการโกงกินกันอย่างโจ่งครึ่มภูมิใจไทยทั้งนั้นเลย ประชาชนรู้ทั้งประเทศแต่สลิ่มแม่งไม่รู้เฉยเว้ย สลิ่มแม่งบอกยังไงรู้ไหม เราต้องเลือกพรรคภูมิใจไทยเพราะอะไรเพราะภูมิใจไทยรักชาติ มันรักชาติภาษาอะไรวะแม่งโกงขนาดนั้น มันรักชาติภาษาอะไรวะ มันถึงทำเรื่องหัวสวแล้วพวกมึงรับได้ว่านั่นคือ นั่นคือความชั่วที่รับได้กูงงมากเลย หัวสว องค์กรอิสระที่ถูกตั้งขึ้นมาโดยสวสีน้ำเงินไม่เป็นอะไรนี่คือความชอบธรรมนี่คือความถูกต้อง สลิ่มแม่งไม่พูดสักคำหนึ่ง สามารถปล่อยได้ครับไอ้คนพวกนี้รวยมาจากอะไรไอ้ห้อยร้อยยี่มาจากอะไร เออไม่คิด ไม่สน กูจะเอาลุงหนูกูจะเอาน้าหนู ขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีกูจะให้พรรคภูมิใจไทยมาบริหารประเทศเพราะพรรคภูมิใจไทย มีชื่อเสียงว่าโกงที่สุดในประเทศไง แปลกแม่งย้อนแย้งไหม แล้วออกมาต่อต้านคนโกงชาติเฉยโหโกงชาติแต่เสือกไปเลือก เสือกสนับสนุนพรรคไหนนะ อนุทินชาญวีรกุล มันแปลกไหม และอนุทินชาญวีรกุลข้ออ้างของมึงคืออะไรอนุทินรักชาติรัก สถาบันปกป้องทหารนี่คือสโลแกนเลย อ่ะเดี๋ยวผมจะมาเจรไนให้ฟัง ว่าคุณว่ามันปกป้อง หรือมันทำลายกันแน่ อันดับแรกเลย อ่ะ ไอ้หนูมีคดีอะไร ที่ถูกฟ้องร้องอยู่ในศาลเนี่ย ที่ถูกยื่นไปที่ปปชเนี่ยกี่คดี ห้าคดี ห้าคดีแล้วคดีแม่งทำยังไงครับดองไว้ครับ ดองคดีไว้เหมือนไอ้นาฬิกายืมเพื่อนเลยดองไว้เลย สิบปีมันยังพิจารณากันไม่ได้เลย ดองกันไว้แล้วดองกันไว้อีกจนไอ้วีระสมความคิดมันเซ็งอ่ะจนศาลเองก็ทำอะไรไม่ได้ ศาลก็ตัดสินออกมาว่ามันผิดนะเรื่องนาฬิกายืมเพื่อน ให้ปปชมาชี้แจงปปชยอมรับความผิดว่าฉันผิดจริงฉันถูกปรับหมื่นหนึ่งแต่คุณแต่คุณทำอะไรฉันไม่ได้นะเว้ยฉันไม่มีความผิดใดๆทั้งสิ้นนะ อ่ะเนี่ย นาฬิกายืมเพื่อนไปเคลียร์มาสิ อาสลิมไปเคลียร์มาสิจะเคลียร์ยังไงอ่ะจะอธิบายให้ประชาชนคนไทยเขาฟังยังไงเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า <coughs> นั่นคือไม่ใช่การทุจริต เอาเรื่องเขากระโดงเนี่ยคนรู้ทั้งประเทศแต่สลิมไม่รู้อธิบายสิ อย่าเก่งครับมึงต้องอธิบายมาให้หมดสิถ้ามึงเก่งจริงหรือมึงแน่จริง มึงอย่ามาแบบกูแม่งแพ้แล้วกูสู้เขาไม่ได้นโยบายกูก็สู้เพื่อไทยไม่ได้ แม่งกูไม่รู้จะทำยังไง กูก็ใส่โคไปเลย ไอ้นั้นไม่รักชาติไอ้นี้ไม่รักชาติไอ้นั้นไม่รักสถาบันไอ้นั้นไม่เอาสถาบันไอ้นั้นไม่เอาทหาร กลายเป็นอย่างนั้นเฉย กลายเป็นไอ้นั่นขายชาติไอ้นี้ขายชาติแล้วพวกมึงเป็นใครอ่ะ สมองอย่างพวกมึงปัญญาอย่างพวกมึงเป็นใครแล้วทำไมกูต้องเชื่อพวกมึงอ่ะ คือพูดเสลอพูดเหมือนกับโหประชาชนคนไทยนี่แม่งโง่มันควายประชาชนคนไทยอ่ะกูนี่แม่งโคตรฉลาดเลยกูนี่เก่งสุด สลิมอ่ะ คือคิดดูมึงคิดได้ยังไงมึงไม่อายตัวเองเหรอ อ่ะเริ่มตั้งแต่พันธมิตร ทำการปิดล็อกประเทศยึดสนามบินนู่นนั่นนี่ทำความเสียหายให้กับประเทศกี่ล้านล้านอ่ะ ทางเศรษฐกิจ เกิดความวุ่นวายเต็มไปหมดเท่าไหร่มูลค่าแม่งเป็นแสนล้าน สลิมแม่งไม่พูดแม้แต่คำเดียว อะไรครับเผายอมเผาบ้านตัวเองอ่ะเพื่อไล่หนูตัวเดียว คือทักษิณชินวัตรเพราะกูเกลียดทักษิณไงเพราะอะไรกูไม่สามารถทำอย่างทักษิณได้เพราะทักษิณเสือกรวยมาไง เสือกรวยมาก่อนมาเล่นการเมืองไง แต่ไอ้พวกนักการเมืองที่กูสนับสนุนแม่งเสือกรวยจากการเมือง เมื่อก่อนแม่งจนแม่งมารวยจากการเมือง มึงจะเอาตรรกะไหนมาบ้าง มึงจะเอาตรรกะไหนมาเถียงคนอื่นวะเอ้าประยุทธ์จันทร์โอชาใช้อำนาจหน้าที่ให้หลานตัวเอง <coughs> เอื้ออำนวยความสะดวกให้หลานตัวเอง ให้หลานตัวเองสามารถประมูลงานในภาครัฐได้หมดตอนเรืองอำนาจ จนเกิดเหตุการณ์ตึกสตงถล่ม รับงานมาแล้วไปปล่อยต่อแดกกันเป็นไม้ไอติม สุดท้ายของไม่มีคุณภาพทำให้ตึกถล่ม ล่าสุดอย่างที่ผมบอกนี่ไง เครนตกใส่ รถไฟมีการเสียชีวิตทำให้เกิดการเสียชีวิต จากผลงานของใคร ไม่พูดครับสลิมแม่งอายสลิมโอ้โหกูไม่ได้เว้ยถ้ากูพูดแม่งเสียกูไม่พูดเรื่องนี้ กูก็เลยตัดยอดแม่งเลยเฮ้ยเฮ้ยไม่ต้องพูดถึงเรื่องอื่นวันนี้เราจะเลือกเฉพาะคนที่รักชาติรักสถาบันรักทหารเท่านั้นอย่างอื่นไม่ต้องไปเลือกมันช่างหัวมัน นโยบายไม่ต้องไปสนใจมันเพราะอะไร เพราะนโยบายมันดีกูทำไม่ได้ กูจะต้องเลือกเอาตัวนี้เป็นหลักเพราะอะไรเป็นหลักเพราะอะไรเพราะกูจะได้แอบอ้างไง ไอ้หนูทำให้ภาพลักษณ์ของสถาบันเสียหาย พวกคุณกำลังทำให้ภาพลักษณ์ของสถาบันเสียหาย ก็ไอ้มันเกิดเรื่องนี้มันก็เกิดเพราะอะไรอ่ะ เพราะไอ้พวกนี้เอาสถาบันมาแอบอ้างทหารเอาสถาบันมาแอบอ้างไงบอกว่าปกป้องชาติศาสตร์กษัตริย์เอ่อ พระมหากษัตริย์ถูกไหมปกป้องชาติพระมหากษัตริย์ คำว่าพระมหากษัตริย์คือมึงต้องเอามาแอบอ้างไม่ได้ครับ มึงไม่สมควรเอามาแอบอ้างมึงจะรักไม่รักกันแล้วแต่จะยังไงก็แล้วแต่มันไม่ใช่ครับคนไทยทั้งประเทศรักสถาบันทุกคน ประเทศนี้ปกครองโดยระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขมึงอย่าแบ่งประชาชนออกจากสถาบัน มึงกำลังบอกว่ากูรักสถาบันมากที่สุด มึงกูแม่งกูต้องออกมาปกป้องสถาบันเอาแล้วประชาชนคนอื่นเขาไม่รักสถาบันเหรอ เขารักสถาบัน แต่เขาไม่ต้องมาสอพอแบบนี้เขาไม่ต้องมาออกตัวแบบนี้พวกคุณกำลังทำอะไรครับทำให้ภาพลักษณ์ของสถาบันเสียหายและแยกประชาชนออกไง แทนที่จะทำความเข้าใจกับประชาชนเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์ไม่กูด่าเลย กูประณามเลยกูไม่สนเลย กูซัดเลย แบ่งแยกออกทำให้คนมีอคติต่อสถาบันใครอ่ะพวกคุณทั้งนั้นอ่ะทหารทั้งนั้นอ่ะ ไปยัดเยียดตรงนู้นตรงนี้ถามว่าไอ้ความผิดมีจริงไหมมีไอ้คนที่แม่งคิดไม่เป็นก็มี อย่างพวกที่ติดคุกอยู่ก็ใช่ นั่นน่ะคือสิ่งที่นั่นน่ะคือสิ่งที่ชัดเจน แต่ถามว่าที่มันเกิดปัญหาของเด็กๆเหล่านั้นมันเกิดปัญหาจากอะไรล่ะ จากการที่พวกคุณพยายามจะไปยัดเยียดให้เขาใช่ไหม จากการที่ทหารต้องการแสดงความจงรักภักดีแสดงให้ประชาชนแสดงให้คนอย่างพวกมึงเห็นว่าเฮ้ยกูจงรักภักดีต่อสถาบันนะเพราะไอเด็กพวกนี้กูเอาไปติดคุกให้หมด พวกคุณก็บอกโอ้ยสะใจเว้ยเด็กพวกนี้แม่งติดคุกเว้ยถูกไหมอ่ะ แต่คุณลองคิดดูความอคติหรือความไม่พอใจที่มันเกิดขึ้นเฮ้ย มันเกิดขึ้นจากอะไร เกิดขึ้นจากพวกคุณไง ที่ไปผลักพวกเขาออกแทนที่คุณจะทำความเข้าใจว่าเฮ้ยไอ้หนู พวกเองเข้าใจผิดสถาบันอย่างนั้นมานั่งคุยกันเนี่ยสถาบันต้องอย่างนี้อย่างนี้นะ ทำไมสถาบันมีประโยชน์ยังไงต่อประเทศชาติเป็นยังไงอะไรยังไงบ้างแทนที่จะพูดแบบนี้กลับไม่เลยครับกลับฟาดเลย มันคืออะไรอ่ะคุณไม่ได้รักสถาบันแต่คุณแอบอ้างสถาบัน ผมเนี่ย เป็นเสื้อแดงที่ถูกกล่าวหา ว่าเป็นพวกล้มเจ้าเลยนะ พวกผมนี่แม่งเต็มๆเลยนะ แต่คุณรู้ไหมผมทำอะไรผมออกมาอธิบายความว่าทำไมประเทศจึงต้องมีสถาบันและมีความจำเป็นต้องเป็นสถาบัน ผมมาแม่งเป็นปรปักษ์กับกลุ่มหนึ่งหนึ่งสองนะ ทำไมผมทำอย่างนั้นน่ะเพราะผมรักสถาบันแบบมีสติไง ผมรักสถาบันแบบเข้าใจสถาบันไงและเข้าใจว่าประเทศนี้มันจะต้องมีสถาบัน แต่ผมไม่ใช่อย่างพวกคุณไงเอาสถาบันมาแอบอ้างเพราะเกลียดคนอื่น ผมไม่ได้เอาสถาบันมาอ้าง ผมไม่ได้บอกว่าผมรักสถาบันเทิดทูนสถาบันอะไรต่างๆแต่ผมทำด้วยการกระทำผมไม่ได้ว่าปากว่าตาขยิบแบบคุณ ไอ้ที่ออกมากันนี่คืออะไรแอบอ้างสถาบันเพื่อสร้างความชอบธรรมให้ตัวเองหวังว่าแค่สร้างความชอบธรรมให้ตัวเองเท่านั้นเอง แทนที่คุณจะอธิบายความ ทำยังไงจะให้ประเทศมันเดินต่อทำไงจะเกิดความรักความสามัคคีกันในประเทศ เพื่ออะไรครับก็เราอยู่ใต้พระบรมโพธิสมภารด้วยกันไง สิ่งต่างๆก็แล้วแต่อันไหนที่มันเข้าใจผิดอันไหนที่มันยังประโยชน์ให้กับประเทศชาติเราช่วยกันคนละไม้คนละมือ วันนี้สร้างกระบวนการตรวจสอบขึ้นมาเรียกว่าปปช.มีองค์กรอิสระรับลูกหนึ่ง สอง สาม สี่หมด แล้วคุณมาบอกว่าไอ้นั้นโกงไอ้นี้โกง เอาแล้วมีปปช.ไว้ทำไมวะ มีองค์กรอิสระไว้ทำไงถ้าอย่างนั้นก็ไม่ต้องมี ถูกไหม คุณก็กล่าวหาเข้าไปทั่วไปหมดอะแต่เวลาคนของคุณแม่งแดกหาประเทศอะอย่างไอ้ประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ย เอาความจงละเอาเอาว่ารักชาติก่อน มันรักชาติอีท่าไหนแม่งถึงทำถนนไปไปถึงบ่อนท่าเส้นน่ะ มันรักชาติอีท่าไหนอะเกิดขึ้นในยุคประยุทธ์จันทร์โอชาเกิดขึ้นในยุคของทหารครองเมือง นี่คือการขายชาติไหม เอาถามจริงๆการยกแผ่นดินให้เขาสร้างคาสิโนและก็ทำถนนไปบริการเขาอีกต่างหากนี่คือการขายชาติขายชาติไหม มันขายชาติชัดเจนไง แล้วคุณมากล่าวหาคนอื่นนะคุณไม่ดูตัวคุณคนที่คุณสนับสนุนนะก็ประยุทธ์จันทร์โอชานี่ไง เป็นคนอนุญาตให้มันทำสิ่งที่มันทำเกิดขึ้นได้ไงประยุทธ์จันทร์โอชาไม่มีตาดูเหรอ เป็นนายกรัฐมนตรีไม่รู้เหรอว่ามันมีมันมี มันมีถนนเข้าไปถึงบ่อนท่าเส้นไปบริการอย่างเต็มที่ใช้งบประมาณของประเทศไทย เอื้ออำนวยความสะดวกประโยชน์ให้แก่ใครครับ ให้แก่กัมพูชาให้แก่พวกคุณที่มันโกงมันแดกกัน บ่อนสายตะกูเกิดขึ้นได้ยังไง ในพื้นที่ทับซ้อน ซึ่งไม่สามารถสร้างใดๆทั้งสิ้นได้ในพื้นที่ทับซ้อนแต่ทำไมทางไทยไม่ประท้วง ไม่ดำเนินการใดๆทั้งสิ้นยกแผ่นดินให้เขาไปเฉยเลย ทั้งๆที่เขตพื้นที่ ทับซ้อนนั้นมันเป็นเขตพื้นที่ยังอ้างสิทธิ์ของใครไม่ได้ แต่คุณเสือกอนุญาตให้เขาทำแล้วมาติดชายแดนไทยเลยคืออะไร นี่ต้องถามทหารถูกไหม แล้วคุณคิดว่าทหารรักชาติเหรอ ไอ้กลุ่มคนที่เข้าไปทำการรัฐประหารและหาผลประโยชน์เข้ากระเป๋าตัวเองคุณคิดว่ามันรักชาติเหรอ รักสถาบันพระมหากษัตริย์เหรอ เพราะว่าอะไรรู้ไหมประเทศไทยเป็นราชอาณาจักร แผ่นดินนี้เป็นของสถาบันพระมหากษัตริย์ และประชาชนได้ใช้ถูกไหม การที่ยกแผ่นดิน ซึ่งยังไม่มีความชัดเจนเรื่องเขตแดนให้กับกัมพูชามาสร้างแผ่นดินได้มามาสร้างอาคารมาสร้างคาสิโนได้คืออะไร นั่นคือการโกงไง นั่นคือการรู้เห็นเป็นใจไงการเอาชาติเอาแผ่นดินของชาติเนี่ยไปเอื้อประโยชน์เพื่อให้ตัวเองได้ประโยชน์ไง เห็นหรือยัง ตอบโต้มาสิ โต้ผมมาสิเรื่องนี้ สลิมโต้มาเลยครับ อย่าหน้าตุเมีย ผมถึงบอกไงพวกคุณแม่งเสลอ มึงอย่ามาเลยครับมึงมาพูดมึงก็ โชว์ความคิดเทอร์ของมึงออกมานั่นแหละโชว์ความไม่มีมันสมองโชว์ความปัญญาอ่อนของมึงออกมานั่นแหละ ก็อย่างที่ผมอธิบายไปนี่ไง สถาบันเป็นของทุกคน สิ่งที่คุณจะรักสถาบันคือการปกป้อง ถ้าคุณจะบอกว่าทหารรักสถาบันประยุทธ์รักสถาบัน มันรักอีท่าไหนอ่ะขนาดพระองค์เตือนแล้วว่าอย่าไปซื้อเรือดำน้ำมันก็ซื้อ ตกลงแล้วคุณรักสถาบันหรือคุณรักทหาร อ่ะผมถามมาสิ เรื่องง่ายๆเลยนี่คือการทุจริตอย่างโจ่งครึ่มพิสูจน์แล้วว่ามีการทุจริตแน่นอนเรือไม่มีเครื่องยนต์ และเรือนี้เป็นเรือที่จำหน่ายออกเป็นเรือที่เขาทดลองจีนทดลองแล้วจีนใช้ไม่ได้ เซลล์แม่งก็เลยเอามาขายไงล็อบบี้ยิสต์มันก็เลยเอามาขายให้กองทัพกองทัพเสือกซื้อ โดยไม่ฟังคำสั่งโดยไม่ฟังพระราชดำรัสขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าเลย รักจงรักภักดีเหรออย่างเงี้ย คนที่จงรักภักดีจะต้องยังไงเฮ้ยไม่ซื้อเรื่องนี้ไม่ได้ไม่ได้เอาออกไปเลยคือเราตัดงบประมาณทิ้งเรื่องการจัดซื้อเรื่องนี้เราไม่เอาแต่ทำไมกองทัพถึงดื้อดึงที่จะซื้อเพราะอะไรครับได้ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ไง แล้วนี่เหรอคือความจงรักภักดีสลิ่มตอบหน่อย ตอบตอบหน่อยครับอยากได้ยินมากเลยมึงจะตอบยังไง เนี่ยเนี่ยอีตัวดีเนี่ยอีอะไรอีครูอะไรสันติอโศกมึงตอบมาหน่อย นี่ไงทหารที่มึงปกป้อง มึงควรทำยังไง มึงควรอยู่ตรงกลางและมึงควรให้เห็นเลยอ่ะอย่างกรณีหนักกว่านั้นอีกคือ แผ่นดินเขากระโดง เขากระโดงเนี่ยเป็นพระราชสมบัติส่วนพระองค์ของรัชกาลที่ห้านะ และรัชกาลที่หก สืบทอดต่อมา พระองค์ก็ทรงมอบให้กับใคร กับการรถไฟยังประโยชน์ให้กับประเทศกับคนไทยทั้งประเทศเรื่องนี้ผมต้องพูดวนหลายครั้งเพื่อทำความเข้าใจ เนวินชิดชอบโกงเอาที่ตรงนี้ไปเป็นของตัวเองและเอาไปขายต่อให้คนอื่นเพื่อทำกำไรเข้ากระเป๋าตัวเอง เนวินจงรักภักดีต่อสถาบันไหม อนุทินรู้เห็นเป็นใจจงรักภักดีต่อสถาบันไหม สถาบันเอาที่ส่วนพระองค์ซึ่งพระองค์สามารถมอบให้รัชทายาทของพระองค์ได้ แต่ทำไมพระองค์เสียสละที่ตั้ง ห้าพัน ไร่อะ ซึ่งเป็นกรรมสิทธิ์ของพระองค์ให้กับการรถไฟ แต่ไอคนที่โกงคือเนวินชิดชอบอนุทินชาญวีรกูลโกงเอาที่ตรงนี้เข้ากระเป๋าตัวเองและเอาไปขายให้ชาวบ้าน รวมทั้งการสร้าง อสังหาริมทรัพย์ต่างๆไม่ว่าจะสนามแข่งรถไม่ว่าจะสนามฟุตบอลถูกไหม และเป็นอาณาจักรของบุรีรัมย์เป็นอาณาจักรของชิดชอบเลยถูกไหมสสในพรรคภูมิใจไทยทุกคนรู้ดีว่านั่นคือพื้นที่ดินพระราชทานขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า และรัชกาลที่ที่หก พระองค์ทรงมีกฤษฎีการับรองว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นของการรถไฟมอบให้การรถไฟอย่างเป็นทางการ แต่คนที่ขโมยไปคนที่เอาเข้ากระเป๋าตัวเองก็คือนายชัยชิดชอบนายเนวินชิดชอบและนายอนุทินชาญวีรกุลมีบ้านเลขที่อยู่ในนั้นด้วยคุณจะตอบสังคมยังไงกับเรื่องนี้ และคดีถูกเป่าแสดงว่าคุณไม่เกรงอกเกรงใจสถาบันคุณไม่ได้มีความรักสถาบันเลยแต่คุณต้องการเอาประโยชน์จากสถาบัน ถ้าคนมันสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณมันจะต้องทำยังไงครับ คืนที่ แล้วก็ออกมาซะ ถูกไหม ในเมื่อพื้นที่ศาลตัดสินออกมาแล้วเป็นของการรถไฟมันเป็นพื้นที่พระราชทานถ้าคุณจงรักภักดีเฮ้ยเราต้องคืน เพราะนี่เป็นในโดยเจตนาของพระองค์เนี่ยพระองค์เพื่อให้การรถไฟเพื่ออะไรเพื่อสาธารณประโยชน์ของประชาชนคนไทยถูกไหม แต่ไงเนวินเอาเข้ากระเป๋าตัวเองเอาเงินเข้ากระเป๋าตัวเองและยึดพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยมาเป็นของตัวเอง มิหนำซ้ำยังอนุมัติเงิน เกือบ สี่พัน ล้าน เอาไปใส่กระเป๋าเนวินเฉยแล้วพวกคุณไม่พูดหาอะไรเลย แล้วพวกคุณบอกว่านั่นไม่ใช่การโกงอ่ะ แน่จริงพูดสิแน่จริงวิพากษ์วิจารณ์เรื่องนี้สิสลิมอยากรู้อยากเห็น อยากรู้อยากเห็นเหลือเกินไอ้ความรักชาติมึงมึงจะตอบกูได้ไหม มึงจะตอบปัญหาเรื่องนี้ได้ไหม และอย่างที่ผมบอกอ่ะ คือการรักชาติรักสถาบันพระมหากษัตริย์ของพวกคุณมันเป็นแค่การแอบอ้าง แล้วก็ทำให้เกิดความแตกแยก คุณซัดคนอื่น ด่าคนอื่นว่าคนอื่นคนอื่นไม่จงรักภักดีแต่คุณพวกคุณกลับไปปกป้องคนที่กอบโกยผลประโยชน์จากสถาบันเข้ากระเป๋าตัวเอง โดยการแอบอ้าง ไม่ว่าทหาร ไม่ว่าภูมิใจไทยไม่ว่านักการเมืองที่ผ่านมา ก็อย่างนี้ทั้งนั้นน่ะ ล่าสุดนี่โอ เฮ้ยมันต้องรักชาติไม่ไม่เกี่ยวครับทุกคนรักชาติหมด ทุกคนอยู่ในผืนแผ่นดินนี้แผ่นดินนี้เป็นแผ่นดิน ที่ร่วมสร้างกันมาโดยมีพระมหากษัตริย์พระองค์ทรงเป็นผู้ปกครอง คุ้มครองประชาชน ผมรู้ครับ ทำไมผมไม่แอบอ้างแล้วทำไมผมไม่ด่า เฮ้ยพวกมึง ไม่รักเจ้าเหมือนกูกูรักเจ้ามากกว่ามึงไม่ใช่ครับ เราไม่สมควรเอาเรื่องนี้ไปแอบอ้าง และเราไม่แอบอ้างไม่ได้ เพราะมันเป็นการทำให้สถาบันเสียหาย สถาบันเสียหายนะ คุณบอกว่าคุณเป็นคนดีคุณบอกว่าคุณรักสถาบันอย่างอนุทินชาญวีรกุล แต่คุณเสือกไปสมรู้ร่วมคิดกับเนวินชิดชอบโกงพื้นที่เขากระโดง คุณเสือกไปร่วมมือกับเนวินชิดชอบ เรื่องหัวสว คืออะไรอ่ะ คุณไปลุกที่ป่า อย่างเงี้ย คุณโกงบ้านกินเมืองอย่างเงี้ยแล้วคุณบอกว่าจงรักภักดีกสิทธิ์เจียวกก หมอหยอง นั่นคือคนแอบอ้างสถาบันทั้งสิ้น แล้วคุณยังทำอย่างนั้นอยู่อีกเหรอวะ คุณไม่ละอายใจตัวเองอะผิดครั้งแล้วครั้งเล่าพวกคุณเนี่ยตั้งแต่ไอ้สนธิบุญยรัตกลินตั้งแต่พันธมิตรมาสลิม รัฐประหารกันเป็นว่าเล่นเงินหายในประเทศเป็นหลักหลายแสนล้าน ไม่สนไม่สนใจไม่อะไรกูไม่สนทั้งสิ้นแต่กูเกลียด มึงเผาบ้านตัวเองเพื่อล่าหนูตัวเดียวมึงไร้ปัญญากันขนาดนั้นเลยเหรอสลิม ลองคิดสิ ว่ามึงสมควรไหมวันนี้นะสมควรไหมที่จะออกมาปกป้องออกมาเชียร์พรรคภูมิใจไทยว่าพรรคต้องเลือกพรรคภูมิใจไทยเท่านั้นเพราะพรรคภูมิใจไทยรักชาติ รักพระมหากษัตริย์ รักทหาร มึงสมควรพูดเรื่องนี้ไหม มึงสมควรที่จะเอาเรื่องนี้มาเป็นประเด็นไหม มึงไม่ละอายใจตัวเองเหรอ มึงไม่ได้รักสถาบันไม่ได้ห่วงใยสถาบันมึงนึกอยากจะเอาสถาบันมาแอบอ้างยังไงก็ได้อย่างนั้นเหรอ เฮ้ยใช้สติปัญญาตัวเองหน่อย สถาบันเป็นของทุกคนในประเทศนี้ ไม่ใช่เป็นของมึงคนเดียวสลิม และมึงถ้ามึงรักสถาบันจริงมึงจะไม่ทำแบบนี้ มึงจะต้องอธิบายมึงจะต้องทำให้ทุกคนเข้าใจสถาบันและรักสถาบันไม่ใช่ถีบเขาออกแบบนี้ เพราะฉะนั้นอย่าแอบอ้างสถาบันเลยโดยเฉพาะพรรคภูมิใจไทยมึงนี่แม่งโคตรชั่วนะ มึงให้ไอ้พวกสลิมทั้งหลายให้ไอ้พวกอีปงอีปองอี ช่องสลิมทั้งหลายเนี่ยออกมาบอกว่าต้องรักสถาบันเท่านั้นเพื่อให้มึงได้เพราะมึงแอบอ้างสถาบัน มึงบอกว่ามึงปกป้องทหาร มึงบอกว่ามึงปกป้องชาติตรงไหนอ่ะ มีแต่มึงเนี่ยที่ทำลายชาติมาโดยตลอดแดกหากันโดยตลอดเลย พระองค์พระมหากษัตริย์ทำนุบำรุงบ้านทำนุบำรุงเมืองเพื่อประสบนิกรใน ในพระองค์ แต่พวกมึงทำอะไร พวกมึงโกงกินบ้านโกงกินเมือง มึงโกงกินประชาชนก็ไม่ต่างจากที่มึงโกงกินสถาบันพระมหากษัตริย์หรอกเพราะเราถือว่าเป็นลูกพวกมึงเป็นพนักงานนะ พวกมึงเนี่ยที่เป็นนักการเมืองเนี่ย มึงอ่ะเป็นพนักงานกูเนี่ยเป็นลูกสถาบันพระมหากษัตริย์นะ เพราะสถาบันพระมหากษัตริย์คือพ่อของแผ่นดินประชาชนก็คือลูกของแผ่นดินถูกไหม เป็นลูก พวกมึงเป็นอะไรครับเป็นข้ารับใช้ประชาชน ถูกไหมเพราะฉะนั้นมึงอย่ามาตอแหลเลยแล้วสลิมมึงก็อย่ามาบอกมึงอย่ามาแอบอ้างสถาบันสถาบันเป็นของทุกคนผมฝากไว้ด้วยนะครับ